บ่มีงัวมื้อนี้นะ กินอยู่หั้นค่ำเลยนั่น มาเร็ว มาเร็ว มาสิพาไปกินหญ้าเร็วๆ ย่างมา อีหล่าย่างมา โอ้ย หัดขาลูก อีดาวไปเสียบเหยียบเสื้อเขาไว้ ไอ้เตอดาว <laughs> เอ้า จั่งใดก็ตกคูสระเดี๋ยวนี้กูเบิ่งแล้ว อะไร ลอตโต้อร่อยไหม <laughs> มี สามใบเถาของอีแม่ ว่าไงเนาะ เบิ่งอีพระจันทร์เกิดนำหลังหมู่สิซ้ำเขาละ อีวันเพ็ญพันน้อยๆ มึงเนี่ย เกิดก่อนหมู่ซื่อๆ อีนี่ หูสั้นสองรองไปละพล จัน จัน พระจันทร์ ทำอะไรนะ ฮะ ทำอะไร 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 วันเพ็ญหนูโดดน้ำเหรอเมื่อกี้ ตุ้มเลยเหรอ ไอ้พี่เตอร์เหรอครับ เป็นไรลูก เอะอะไร เด๋ เขาอยู่นี่เด๋ เออ เด๋ น้องก็อยู่นี่ <laughs> อ้าว พี่โต้เป็นไร โอ้ย หลงบ่ หาเขาบ่เห็นหา โอ้ย นี่เด้ น้องอะเด้ เอ้ย ก็อยู่นั่นเด้ ไปกลับบ้านปะ มารับกลับบ้านแล้วค่ะ มารับกลับบ้านแล้ว โตครับ มันจิมมารับกลับบ้านแล้วปะ ตีดากเลยนะ โต มาแล้ว ปะ ปะ พาลูกกลับบ้านไป ไปพี่ดาวไปเดินเดิน พาพระจันทร์กลับบ้านเลย เร็ว อิ่มแล้ว เต็มท้องแล้ว ไปพี่วันเพ็ญวิ่ง <laughs> วิ่งเลย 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 วิ่ง วิ่ง <laughs> วิ่งเลย พี่โต้อยู่ไหน โต้มาโต้ โต้ ไป ไป ลงไปกินน้ำไปอีหล่าไป ไปลงน้ำไปกินน้ำเลย กินน้ำเลย ปี๊ตูด <laughs> ไปไป โอ้ย อีนี่เบิ่งดูท้องมันพุ้นนะ นี่คืออึ่งแม่ไข่ไม่ใช่ควาย <laughs> เบิ่งดูท้องพุ้นนะ กินแล้วกระดอกกระเดแท้ ท้องอันนี้คือใหญ่แท้ เบิ่งดูพุ้นนะ กูว่าแม่นอึ่งแม่ไข่ ไป ไปลงน้ำ ไปลงน้ำ ไปลูกไป ไปลงไปกินน้ำซะก่อนไป เมืองทองอีเอยกับอีตาลอ
อีตาลออีเอยลงมา
ฮะ
อีตาลอมันลงอาจจะมีน้ำ
เออ อีเอย อีตาลอน่ะบ่ย้านอีดาว อีเอยย้านอีดาว หานี่ชนตะเขา ไปดาวบ่ลงน้ำหาดาว มาเด้อ มาเด้อ ไปปะเด้อ ไป ไป ไปลงน้ำไป เอา กูไล่ลงน้ำซะ กูไล่มาแล่นเบิ่งดูนะ บ่ลงกะซ่างมัน มันกินแล้วล่ะ ไป ไป